สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการโหลดนะครับ โหลดเกมที่ไม่รองรับนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำทริควิธีการโหลด Modern Combat หก นะครับ หรือว่า Modern Combat Versus นะครับ เครื่องคนอื่นนะครับทำไมถึงโหลดไม่ได้นะครับ แต่เครื่องผมทำไมถึงโหลดได้นะครับ ทั้งทั้งทั้งที่เป็นเครื่องที่แบบ ไม่ได้เป็นเครื่องราคาแพงอะไรมากมายนะครับ เครื่องนี้นะครับ เครื่องผมเป็นรุ่น Lava Iris เอ็กซ์ ห้า สี่ จี นะครับ ใครที่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเครื่องผมนี่นะครับ ก็ไปดูคลิปนี้นะครับว่าเครื่องผมเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ มีหลายคลิปนะครับที่เห็นมือถือของผมนะครับ ก็ไม่ได้เป็นมือถือราคาแพงอะไรนะครับแต่ทำไมถึงโหลดเกม Modern Combat Versus ได้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ วิธีทำนะครับ เราก็ใช้แอป อี เอส File Explorer นะครับ แล้วก็ แล้วก็แอป Quick Edit Pro นะครับ ซึ่งสองแอปนี้นะครับ ก็สามารถหาโหลดได้ใน Play Store นะครับ ทั้งสองแอปเลยนะครับ ก็เข้าแอป อี เอส File Explorer ไปนะครับ นี่ครับ พอเข้ามาแล้วก็กดเครื่องหมายตรงนี้ครับ ด้านบนนี่ครับ ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ System นะครับ พอมาที่ System เสร็จนะครับ อ่าผมเข้าที่ลิฟต์ พอมาที่ System นะครับ แล้วก็กดตรงสามจุดตรงนี้นะครับ ด้านมุมซ้ายบนนะครับ กดมาแล้วก็เปิดนะครับ เปิด Root Explorer ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดไว้นะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ build dot prop นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟล์สุดท้ายนี่นะครับ มันจะอยู่ไฟล์สุดท้ายนี่นะครับ ไฟล์นี้นะครับ เปิดนะครับ แล้วก็เลือกเปิดด้วยแอป Quick Edit Pro นะครับ นี่นะครับ พอเปิดมาปุ๊บนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับเวอร์ชัน Android นะครับของเราให้เป็น นี่นะครับเวอร์ชัน Android จะอยู่บรรทัดนี้นะครับ บรรทัดที่สิบสี่นี้นะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ro product model นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น เอส เอ็ม จี เก้าสามศูนย์ เอฟ นะครับ แล้วก็ ro product brand นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Samsung ครับ แล้วก็ ro product name ครับ ก็เปลี่ยนเป็น herotexx นะครับ แล้วก็ ro product device นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น herote นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จนะครับ ก็กด save นะครับ กด save แล้วก็ reboot เครื่องนะครับ เปิดเครื่องปิดเครื่องใหม่นะครับ ก็จะสามารถโหลดได้นะครับ เราจะสามารถโหลดได้ทั้ง Modern Combat versus นะครับ แล้วก็ Gangstar New Orleans นะครับสำหรับใครที่โหลดไม่ได้ก็สามารถเล่นได้ทั้งสองเกมนะครับ ทำเหมือนกันนะครับทั้งสองเกมนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะมา แนะนำนะครับช่อง ช่องเพื่อนของผมเองนะครับ เป็นช่องหน่วยของผมนะครับ ซึ่งจะให้ไปฝากติดตามกันนะครับ นี่นะครับ เป็นช่องหน่วยของผมเองนะครับ นี่ครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ช่องนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับผมก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ